เราโอ้โหอย่าพูดทำว่าเราดิเราวิ่งช้ากับนายอ่ะเรายังไม่มีเฮียอะไรท็อปเลยแต่เราว่าเรา
แล้วพี่ก็ดูฝั่งนู้นมีแต่10ทั้งนั้นเลยอะ
จะรออะไร
เราจะไปขวา
ไปขวาไปก็ไปดิพี่
ไปซ้าย
เอาไงไปซ้ายไปขวาหมุนป้อมงงเลยเนี่ย
ขาขวาดิ ขาขวาก็เองไปทางนู้นเองจะไปซ้าย
ก็ตอนแรกบอกซ้ายอะ
ที่บอกขวาขวา จะไปกลางก็ไปไม่ทันแน่เครื่องแม่งไม่ท็อปเลย
ไม่ทันพี่ฝั่งนี้เสียเปรียบ ฝั่งนี้จะบุกมันต้องบุกขวา โอ้โหคิดถูกคิดผิดเนี่ยพี่มาฝั่งเนี้ย
ก็อยู่แค่แถวนี้พอซุ่ม
งั้นพี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปอยู่ข้างบน
ว่าซุ่มไม่ไหววะ
ผมว่า ไปซ้ายเหรอพี่
ไปไม่ทันแล้ว
ทัน มาอยู่หน้าผมเดี๋ยวผมเข็นเอง
ไปก็ซ้าย
โอ้วิ่งตรงๆเลยดิ
วิ่ง34อ่ะ40แล้ว40แล้ว อยู่แม่งแค่แถวบ้านนี่แน่
บ้านนี้ไม่ปลอดภัยพี่ ต้องไปอยู่แถวบ้านจอนน่ะจอนอยู่อะ
แหมมันจังหอมฉุย
ตรงนี้เนี่ย
เอาตรงนี้เลยอะ
คนในเฮียเนี่ยก็ ช่วยมันหน่อย หก หาว่าเราปอด
งานเนี่ยไม่มีแพ้หรอก
ตีนแตกเสร็จละ
ไง ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
เสร็จเรา
ที่ขจัดไปสาม
โอ้
โหลดลูกโหลดลูก
หัวจะ
โหลดลูกพี่โหลดลูก
เรียบ
โอ้ถอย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 พี่ถอย เฮ้ย183มาแล้วพี่
ว่องไวและแม่นยำมือคำ
183บังอะ นี่ยิงตีนอีกรอบนึงนี่คันนี้มึงซ่อมไม่ได้แน่ ยิงตีนไว้ตลอดเนี่ย
งานเนี่ยไม่มีแพ้หรอก
โอ้ยิงตีนไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าตัว โอ้นี่โดนเต็มๆเลย
สามบังอะ
โหลดลูกแล้วอ่ะ
เราต้องไปช่วย 183 มันนั่นนะ
ภารกิจเลยไม่ได้เลยอ่ะ
ภารกิจทำอะไรอะ
พิฆาตตายห่ายิงพิฆาตให้ได้ 2,000 อ่ะ 2,000 damage อ่ะ
คานเลยอีกตัวงอะ
ไม่ทันหรอกพี่เลือดไม่ถึงหรอก
หรือ OPJ อะ
เลือดมันพันกว่าเอง
ไอ้เปียก ข้าเราสงสารเองจริงๆ
เอาเลยเว้ย
300เลย
ถ้าเองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนา
โอ้ใครว่า OBJ กากวะเอ้ย BC กากวะเนี่ย สามพี่สามอีกนัดเดียว
ยังไงเราจิบหายมันยิงเนี่ย
นัดเดียวนัดเดียว
ไอ้นี่แตกแล้ว
เก็บเองก็ได้
ดูปืนดูเครื่องนี่ลำพังกูวิ่งธรรมดาเขาพอทนแล้วไอ้เหี้ยยิงเครื่องกูพัง ไอ้ก็เต่าเลยดูดิ วิ่ง27อะ
ไอ้เปียก
ยังไงตามมันว่าอะไรนะ
ไม่รู้ภาษาอังกฤษอะอ่านไม่ออก
ใช่เมื่อกี้ใครเองใครว่าฮิวแคทอะไรกาก